ถนนกัลยาณไมตรี เป็นถนนสายหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ในแขวงพระบรมราชวังเขตพระนคร เชื่อมระหว่างถนนสนามไชย บริเวณแยกกัลยาณไมตรี กับถนนอัษฎางค์ และถนนบำรุงเมือง ที่สะพานช้างโรงสี บริเวณแยกสะพานช้างโรงสี ถนนกัลยาณไมตรี ตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่พระกัลยาณไมตรีฟรานซิส บีแซ ชาวอเมริกันที่เข้ามารับราชการในประเทศไทยและมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในกิจการต่างประเทศ โดยเฉพาะในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเดิมวังสราญรมย์ที่อยู่ใกล้เคียง เคยเป็นที่ตั้งของกระทรวงการต่างประเทศ
พระยากัลยาณไมตรี หรือดร.ฟรานซิส บีแซ เป็นชาวอเมริกาบุตรของนายโรเบิร์ตและนางมาธา ฟินเล่เนวิน เกิดเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2428 ที่รัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และได้เป็นศาสตราจารย์วิชากฎหมายของมหาวิทยาลัยนี้ ก่อนจะเข้ามารับราชการในประเทศไทยในตำแหน่งที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่พุทธศักราช 2466 ถึงพุทธศักราช 2468 และถึงแก่อนิจกรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อพ.ศ. 2515 ดร.ฟรานซิส บีแซ มีบทบาทสำคัญในการปลดเปลื้องข้อผูกพันตามสนธิสัญญาเบาริงที่ไทย ทำไว้กับประเทศอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ 4 และสนธิสัญญาลักษณะเดียวกันกับที่ไทยทำไว้กับประเทศอื่นๆค่ะ
เมื่อดร.ฟรานซิส บีแซ เข้ามาประเทศไทยแล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนประเทศไปเจรจาขอแก้ไขสนธิสัญญากับประเทศในยุโรป ซึ่งการเจรจาเป็นไปอย่างยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอังกฤษและฝรั่งเศส แต่เนื่องจากดร.ฟรานซิส บีแซ เป็นผู้มีความสามารถทางการทูต ประกอบกับสถานภาพส่วนตัวของดร.ฟรานซิส บีแซ ที่เป็นบุตรเขยของประธานาธิบดีวูดโรว์ วิลสัน แห่งสหรัฐอเมริกา จึงทำให้การเจรจาประสบความสำเร็จ ประเทศในยุโรปที่ทำสนธิสัญญากับไทย ได้แก่ ประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ สเปน โปรตุเกส เดนมาร์ก สวีเดน อิตาลี และเบลเยียม ยินยอมแก้ไขสนธิสัญญาให้เป็นแบบเดียวกับที่สหรัฐอเมริกายอมแก้ให้
ดร.ฟรานซิส บีแซ ถวายบังคมลาออกจากหน้าที่กลับไปในสหรัฐอเมริกาในพุทธศักราช 2486 แต่ก็ยังช่วยเหลือประเทศไทย เช่น ในพุทธศักราช 2469 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน ดร.ฟรานซิส บีแซ ได้ถวายคำแนะนำเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมือง และแนวทางการแก้ปัญหาต่างๆ และยังได้ร่างรัฐธรรมนูญถวายให้ทรงพิจารณาด้วยจากคุณงามความดีที่ดร.ฟรานซิส บีแซมีต่อประเทศไทย จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระกัลยาณไมตรี เมื่อพุทธศักราช 2470 และต่อมาในพุทธศักราช 2511 รัฐบาลไทยได้ตั้งชื่อถนนข้างกระทรวงต่างประเทศว่าถนนกัลยาณไมตรีค่ะ